ความดี จะคุ้มครองคนดีสักวัน จะมีคนเห็นความดีที่เราทำ และทำตามเอง
มีคนเห็นบ้างทั้งที่มีไม่มีคนเห็นบ้าง รางวัลนี้ เป็นของทุกๆคนครับผม
ขอบคุณที่นึกถึงผลิตโชคตลอดเวลาเลยนะครับ
ต้องขอขอบคุณ ไนน์เอ็นเตอร์เทน มากๆนะครับที่ให้ความสำคัญบทบาทของสถาบันครอบครัว
ขอบคุณมากครับ มันคือความภูมิใจอะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ ไนน์เอ็นเตอร์เทน นะคะเมื่อตะกี้นี้ก่อนเข้ารายการมาบอกเลยว่าตื่นเต้นมากกับ interlude เริ่มต้นรายการ
ครับผม ใช่แล้ว ครับผม
ด้วย ไนน์เอ็นเตอร์เทน Award สองพันยี่สิบห้า เราเผยวันแล้ว
ใช่แล้วครับผม
ยี่สิบสองพฤษภาคมนี้เรามีนัดกันนะคะกับงานใหญ่ของเราค่ะ
ใช่แล้ว ครับผมปีนี้ Sustaining the Virtue นะฮะ
อืม ใช่แล้
ก็โอ้โหน่าสนใจมาก
ว
ๆ นะครับผมที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งชาตินะครับผมรับรองว่าปีนี้เนี่ยแห่งประเทศไทยนะฮะต้องบอกเลยว่าเป็นงานใหญ่นะฮะคนในวงการบันเทิงทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลัง
ค่ะ แห่งค่ะ อืม
มาร่วมงานกันเยอะแน่นอนรอดูรอชมครับ
ถูกต้องค่ะ ใช่แล้ว เหมือนกับข่าวบันเทิงของเราในวันนี้ก็ต้องติดตามเช่นกันนะคะ ข่าวแรกวันนี้เรายังคงอยู่ที่เรื่องของมหากาพย์ Talk of the Town ความสัมพันธ์ระหว่างลำไยไหทองคำนะคะ
ครับ
บอส แล้วก็โม แล้วก็ค่ายไหทองคำถึงแม้ว่าจะเคลียร์เรียบร้อยไปแล้ว แต่ว่าตอนนี้
อันนี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเคลียร์กันจบไปแล้ว
เคลียร์จบเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าตอนนี้นะคะ เช้านี้เองค่ะ
ครับผม
เรียกได้ว่าชัดเจนแล้วสำหรับความสัมพันธ์ระหว่างลำไยกับคุณปุ้ย
อืม
L.กอฮอล์นั่นเองค่ะ
ครับผม
เพราะว่าล่าสุดคุณปุ้ยเนี่ยเขาโพสต์ เฟซบุ๊ก นะ แล้วก็มีการระบุข้อความค่ะว่าตอนนี้ทั้งคู่ตกลงเป็นพี่น้องกันแล้วนะ แล้วก็ยังฝากข้อความถึงคุณแม่ด้วยนะ คุณแม่แดงค่ะ บอกว่าผมในฐานะลูกชายคนโตของแม่แดงก็ยังคงช่วยเหลือไปมาหาสู่ดูแลกันเหมือนเดิมครับ แล้วก็จะทำหน้าที่ทุกอย่างเหมือนเดิมเลย ยกเว้นหน้าที่แฟนอ่า
อา
แล้วก็ต้องขอบคุณทุกกำลังใจด้วยนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าน้อมรับนะ ทุกความคิดเห็นจากทุกๆคนเลย แล้วก็บอกถึงลำไยด้วยฝากข้อความถึงลำไยด้วยบอกว่าถ้าต่อไปดื้อเนี่ยจะตีกับไม้เรียวแล้วนะครับ
ครับผม
เพราะว่าเขาเป็นน้องสาวผมแล้วนี่
อา หลังจากโพสต์เนี่ยนะฮะถูกโพสต์ออกไปนะครับด้านของนักร้องลูกทุ่งสาวลำไยไหทองคำครับก็มาคอมเมนต์ด้วยอีโมจิตุ๊กตากอดหัวใจให้กับต้นทางอย่างปุ้ย
ค่ะ
L.กอฮอล์นี่เป็นอีโมจิอันนี้ด้วยนะฮะ
ค่ะ
ก็เมื่อวานจริงๆเนี่ยปุ้ย L.กอฮอล์เขาไปออกรายการคุยแซ่บโชว์นะฮะเขายังไม่ได้ประกาศว่าจะเลิกลาอะไรนะฮะแต่ก็พูดถึงช่วงเวลาว่าโอ้โหกว่าจะผ่านช่วงเวลานั้นมาได้สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆโอ้โหต้องบอกว่าเป็นเวลาที่ผมเชื่อว่าปุ้ย
อืม
L.กอฮอล์เองลำไยไหทองคำเองรวมไปถึงทุกคนเองเนี่ยที่โดนผลกระทบเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ใช้ความ ต้องบอกว่าความอดทนอุตสาหะเยอะมากเลยนะ
คือ
กว่าจะผ่านเหตุการณ์นั้นมาได้นะฮะซึ่งก็ไม่ได้บอกว่าเลิกลาจนถึงเช้านี้ที่คุณปุ้ยออกมาโพสต์นะฮะว่า
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้ว
ความรัก เก้า ปีก็คือจบลงแล้ว
อืม ก็ถือว่าชัดเจนแล้วสำหรับความสัมพันธ์ของทั้งคู่นะคะ
ครับ
ไปกันต่อที่เรื่องนี้ก็เรียกได้ว่ากลายเป็น Talk of the Town เหมือนกัน
ครับ
ใครจะมารับบทเป็นคุณนายลั่นทมคนต่อไปนี่ตอนนี้เปิดเผยออกมาแล้ว
โอ้โห ครับผมนี่ก็คือคุณนุ่นวรนุชนะฮะนุ่นวรนุชนั่นเองนะครับผมคนนี้หายหน้าหายตาจากการออกอีเวนต์ไปนานมาก
นี่ ใช่แล้วค่ะ
แต่ช่วงนี้เดี๋ยวเชื่อว่าจะได้เห็นหน้าบ่อยขึ้นนะครับ เพราะพี่นุ่นเนี่ยเร็วๆนี้กำลังจะมีผลงานเป็นภาพยนตร์สยองขวัญนะครับ
ค่ะ
เรื่องราวความหลอนที่สร้างจากละครผีสุดโด่งดัง ผมบอกเลยว่าดังมาก แล้วก็น่ากลัวมาก สุสานคนเป็นรีเมคใหม่เป็นภาพยนตร์ครับ
โอ้โห น่าสนใจมากเลยอะ จากปกติที่เราดูเป็นละครใช่ไหมคะแต่คราวนี้เขาเอ่อมีการตีความใหม่นะ
ครับ
ทำมาเป็นในรูปแบบของภาพยนตร์นะคะ ซึ่งเราก็จะได้
นี่
ดูกันวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนี้ทุกโรงภาพยนตร์ คุณผู้ชมดูสิคะ ภาพปิดหนังยังน่ากลัวขนาดนี้เลยอะ
อืมที่แค่โปสเตอร์ก็กลัวแล้วนะฮะ
อ๋ อ
พี่นุ่นเขาจะรับบทเป็นคุณนายลั่นทมนะฮะปะทะกับก้อยอรัชพรในบทรสสุคน แล้วก็แก๊ปธนเวศนะครับในบทคุณชีพด้วยนะฮะ ถ้าใครที่ผมว่าต้องมีแฟนๆที่เคยดูมาบ้าง เพราะว่าสุสานคนเป็นเนี่ยเป็นละครผีที่ถูกสร้างหลายเวอร์ชั่นมากๆนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ
เวอร์ชันแรกนี่ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า
อ่ะปีนี้เราไม่ทันแน่นอน ตอนนั้นนะคะ คุณสุพันธ์บูรณพิมพ์รับบทเป็นคุณนายลั่นทมนะคะ ส่วนปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ค่ะ คนที่มารับบทเป็นคุณนายลั่นทมก็คือคุณเมตตารุ่งรัตน์นะ
ครับ
แล้วก็ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันของพี่แก้วอภิรดีนะคะถ้าหากว่าอยู่ในวัยเดียวกันกับฝนกับพี่เต๋อเนี่ยจะทันเวอร์ชันของพี่แก้วนะคะ
อ่า ผมทัน ผมทันเวอร์ชันนี้แล้วต้องบอกว่าเป็นเวอร์ชันที่เอาจริงๆบอกว่าได้ดูไหม ไม่ได้ดูหรอก ได้ยินแต่เสียง เพราะว่ากลัว แค่ได้ยินเสียงอ่ะ ได้ยินเสียงแล้วก็เครดิตขึ้นอ่ะ แล้วสุสานคนเป็นมา
เราก็คลุมโปงแล้ว
คุมโปงแล้วอ่ะ
คือตอนนั้นนะต้องย้อนกลับไปในปีสองพันห้าร้อยสามสิบสี่
เด็กไง
เรายังเด็กกันมากๆเลย
ครับ
แต่ก็ยังคง โอ้โห เรียกได้ว่าโด่งดัง
โห
แล้วก็อยู่ในความทรงจำของวัยเราอะ
เออ เราไม่ได้ดู เรากลัว เราคลุมโปง แต่คนที่ดูเขาก็มาคุยกันแล้วเราก็ได้ยินไง
เรายังจำได้ ใช่
เออ
ถูกต้องค่ะ ในเวอร์ชันนี้บอกเลยว่าปังมากนะ สร้างปรากฏการณ์ถนนโล่งมาแล้วด้วยนะคะ
ครับ
แล้วก็กลายเป็นตำนานละครผีที่น่ากลัวที่สุดแห่งยุคจริงๆ
ใช่โอ้โหจริงๆฮะ
อ่ะส่วนในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ค่ะ ผู้ที่มารับบทเป็นคุณนายลั่นทมก็คือพี่แอนสิเรียมนะคะ นี่ก็หลอนเหมือนกัน เป็น
โอ้ครับ
เป็นเวอร์ชั่นที่ได้รับความนิยมมากๆ
ใช
ส่วนปี
่
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คนที่มารับบทเป็นคุณนายลั่นทมก็คือคุณยุ้ยจีรนันท์ค่ะ และล่าสุดค่ะ ปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวอร์ชั่นพี่นุ่นวรนุชบอกเลยว่าต้องน่าจับตามองเลยสำหรับเวอร์ชั่นนี้นะคะ
นี่ ครับ แล้วจะกลายเป็นภาพยนตร์ด้วยนะฮะจากที่ปกติเนี่ยเป็นละครนะครับผมก็รอชมกัน
นี่ ค่ะ
ยี่สิบสี่ เมษายนนี้นะฮะพอไปเจอพี่นุ่นนะฮะ นอกจากเรื่องงานมีโอกาสคุยกับพี่นุ่นแล้วก็ขออนุญาตคุยเรื่องส่วนตัวส่วนตัวนิดนึง
ได้เลย
นะฮะเรื่องของชีวิตคู่กับสามีคุณต๊อดปิตินะฮะ
อืม
คือเวลามีอักข่าวเนี่ยที่อักษรย่อนะ
อักษรย่ออย่างเงี้ย
คู่รักดารา
เออ
คู่รักนางเอกกับสามีไฮโซ เลิกลากันอีกฝ่ายแอบไปมีกิ๊กคู่ของพี่นุ่นกับพี่ต๊อดจะต้องขึ้นมาตลอดก็เลยต้องถามพี่นุ่นว่าพี่นุ่นรู้สึกไงอ่ะ
คือจะ คือจะติดโผต้นๆตลอดเลยคือพี่นุ่นเขาก็บอกนะว่าตัวเองอ่ะก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร
เออ
เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงอยู่แล้วนะคะแล้วก็มองในมุมบวกนะ
ครับผม
มุมบวกที่ว่าเนี่ยคือพี่นุ่นเขาบอกเลยนะว่าที่เขาเขียนถึงเรา คิดถึงเรา คิดว่าเป็นเราเนี่ยแสดงว่าเขายังนึกถึงเราอยู่ไม่ลืมเรานะ
ครับ อ่า
ส่วนคุณฝั่งฝั่งสามีคุณตอดเองเนี่ยนะคะ ก็คุณนุ่นเขาก็บอกนะว่าคุณตอดเองก็อาจจะแบบรู้สึกไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ เพราะว่า
เออ
เขาเองก็ไม่ใช่คนในวงการบันเทิงด้วยนะคะและยืนยันความสัมพันธ์ก็ยังแฮปปี้ดีนะ
ครับ
มีความสุขดีอยู่ และที่เป็นข่าวเนี่ยอาจจะเพราะว่าทั้งคู่ไม่ค่อยลงรูปคู่กันไง
ครับผมอา
อ่ะด้วยความที่คุณตอดก็เป็นนักธุรกิจใช่ไหมเวลาถ่ายรงถ่ายรูปกันเนี้ยก็อาจจะไม่ได้แบบลงโซเชียลกันสักเท่าไหร่นะคะ
ครับ ไม่ได้ลงบ่อยนักนะฮะก็ต้องเข้าใจว่าเขาเป็นนักธุรกิจนะเขาไม่ใช่คนที่อยู่ในวงการบันเทิงที่จะต้องอัปเดตตัวเองตลอดเวลาว่าทำอะไรอยู่ที่ไหนให้แฟนๆได้รู้กันใช่ไหม
ใช่แล้ว อืม แต่ก็มีบ้าง มีบ้างให้เราได้เห็นกันแบบนี้นะคะภาพสวีทหวานๆทำกิจกรรมด้วยกันแบบนี้นะคะก็มีให้เห็น่บ้างนะคะ
ครับ เออ ใช
แฟนๆก็แฮปปี้ที่เห็นทั้งคู่มีความสุขกันดีอยู่นะ
ครับผม และอีกประเด็นหนึ่งที่ต้องถามนะฮะเรื่องการมี baby ของพี่นุ่นว่าตกลงเนี่ยโอ้ยเนี่ยแต่งงานกันมาสักพักใหญ่มากแล้วนะ
ส่วน เรื่องเบบีไง อื ม ค่ะ
มี baby ยังคิดอยากจะมี
อ่ะ
baby อยู่หรือเปล่า
คือคุณนุ่นเขาก็บอกเลยนะว่าไม่คิดจะมีแล้ว
ครับ
ด้วยอายุด้วยอะไรด้วย
อืม
แล้วก็อยู่กันสองคนแบบนี้ก็มีความสุขดี
ครับผม
เดี๋ยวไปฟังเสียงพี่นุ่นกันค่ะ
จริงๆคู่นุ่นก็เป็นคู่ที่มีความสุขดี มีสเปซซึ่งกันและกัน มี อยากแข่งรถ อยากแข่งแบดทำเลย นุ่นยังอยากทำงาน เราก็ทำเป็นปกติ ทุกๆวันที่อยู่ด้วยกันอ่ะ มันเป็นการปรับโดยอัตโนมัติอยู่แล้ว มันเลยไม่ได้มีอะไรที่ต้องคิดเยอะ
เออจริงเบื่อไหมเพราะว่าอะไรก็คู่เรา
ไม่ค่ะ ชินแล้ว ชิน ชิน ชินค่ะอืม
เอออย่างเขาว่าไงบ้าง
ก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่ก็ไม่ค่อยได้คุยกันเรื่องนี้เท่าไหร่ ถ้าเป็นในเรื่องของข่าวอะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็เขาก็คงอาจจะแบบมีเวลามีคนมาถาม เขาก็คงแบบ อาจก็คงไม่ค่อยชอบนะ นักธุรกิจอะ เขาเป็นนักธุรกิจค่ะ
หลายคนว่ารูปไม่ค่อยเห็นกันเลย
ก็เป็นปกติ <laughs> ไม่มีรูปก็เลยไม่ได้ลง ก็ไม่ค่อยได้ถ่ายเท่าไหร่ด้วยอะค่ะ ก็เขาก็ไม่ได้ชอบถ่ายรูปเท่าไหร่ด้วย แล้วเราก็แบบตอนก็ไม่ได้เป็นนักแสดง ไม่ได้เป็นอะไร แล้วนุ่นก็ มันก็ไม่รู้ต้องลงอะไรอะ
ถึงไม่มีรูปแต่ก็หวานฉ่ำ
เป็นปกติค่ะ เป็น เป็นคู่ที่เป็นนุ่นซอสอะ ไม่ใช่เป็นคู่ของคนอื่นเนี่ย นุ่นก็ไม่รู้ว่าถ้าจะเปรียบเทียบความหวานคืออะไร แต่แค่การที่เราได้อยู่ด้วยกัน เอ่อ แชร์ แชร์เรื่องราวในชีวิตซึ่งกันและกันเนี่ย แค่นี้นุ่นว่ามันก็ มันก็เป็นคู่ชีวิตอะค่ะ
คงไปเที่ยวไปสวีทอะไรเงี้ย
ไม่มีเลยค่ะตอนนี้ ตอนนี้ทำงาน นี่นุ่นก็เพิ่งกลับจากต่างประเทศมา พอกลับมาตอนก็ไปวันนั้นเลย ก็ยังไม่ได้เจอกันเลยค่ะเนี่ย ไม่ได้เจอกันน่าจะสิบกว่า น่าจะสองอาทิตย์ อืม
เอาจริงแบ่งแบ่งเวลาสวีทกันยังไงอะ
คือถึงบอกว่ามันเรียนรู้กันทุกในทุกๆวันอยู่แล้ว มันก็ไม่ต้องมีแบ่งอะ คือว่างตรงกันก็ ก็อยู่ด้วยกัน ถ้าว่างไม่ตรงกันต่างคนก็ต่างทำงาน เท่านั้นเลยค่ะ
เรื่องลูกตกลงยังหลายคนยังลุ้นต่อเนื่อง
ไม่มีค่ะ ก็ใช้ชีวิตมีความสุขดีตอนนี้ค่ะ
โอ้โฮ คือเป็นเรื่องของความเข้าใจล้วน
ใช
ๆ ที่จะทำให้แบบคน
่
สอง คนสามารถอยู่ด้วยกันในระยะยาวได้แต่คือฟัง
คือ
ๆ ไปเนี่ยเอาจริง
อืม
ๆ ผมอะได้รับข้อความหรือได้รับ เมสเซจ ที่พี่นุ่นพูดนะ แต่ตะลึงกับความสวยอยู่ตลอดว่า
พี่นุ่นสวยมากสวย
<chuckles> สมาธินี่ไม่รู้ว่าจะอยู่ตรงแบบสิ่งที่พี่นุ่นพูด
สวยตลอด
หรือว่าความสวยของพี่นุ่นดี
คือต้องบอกว่าถ้าหากแฟนๆ ได้ติดตามพี่นุ่นนะในทางโซเชียลต่างๆเนี่ยพี่นุ่นเขาก็จะอัปเดตในเรื่องของความชอบของตัวเอง คือพี่นุ่นเขาก็จะแบบมีความแบบเต้น
ครับ
เคป๊อป ต่างๆอะไรเงี้ยให้แฟนๆ
อา
ได้ติดตามกัน อันนี้อาจจะเป็นแบบเคล็ดลับหน้าเด็กของพี่นุ่นด้วยหรือเปล่าก็คือแบบออกกำลังกายด้วย
ครับ
แล้วก็อัปเดตเทรนด์ใหม่ๆอยู่เสมอๆเลยเห็นกี่ครั้งพี่นุ่นก็ยังสวยสดใสทุกครั้งเลย
อืม
แล้วก็เป็นคุณนายลั่นทมที่อีกหนึ่งเวอร์ชั่นที่เราจะติดตามดูอย่างแน่นอนนะคะ
ครับผม
ต้องรอชมกัน ยี่สิบสี่ เมษายนนี้ทุกโรงภาพยนตร์นะคะอ่ะพูดถึงเรื่องของคู่ชีวิตครอบครัวต่างๆ
ครับผม อืม
ก็ต้องนึกถึงครอบครัวนี้เลย ครอบครัวศิลาชัย เป็นครอบครัวที่น่ารักมากๆ
ครอบครัวครับผม
และตอนนี้นะบอกเลยแม่จูนน่ะสวยแซ่บ
อื้อฮือ
มากๆ โอ้ แบบแต่งตรงแต่งตัวไปทะลงทะเลต่างๆจนกระทั่งพี่เปิ้ลเองเนี่ยนะเขาก็จะมีความแบบแซวเอิญคุณภรรยาอะไรแบบนี้เวลาลงร่งลงรูปกันก็จะมีความแบบหึงบ้างห่วงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับผม เออ คือ ปกติก็จะเห็นว่าพี่เปิ้ลเนี่ย คือเขาก็มีความเคลื่อนไหวอยู่ใน Social อยู่ในระดับหนึ่งเนี่ยแหละ แต่ว่าหลัง
ค่ะ
ๆ เนี่ยจะเห็นว่าพี่เปิ้ลเนี่ยจะเคลื่อนไหวเยอะหน่อยนะฮะ
อ่า
เพราะว่า อื้อฮือ แม่จูนก็อย่างที่บอก สี่สิบสาม แล้วนะ แต่ว่าสวยวันสวยคืนจริง
สวยวันสวยคืนนี่
ๆ นะฮะแล้วไปเที่ยวกับเพื่อน ๆ เนี่ย เวลาลงรูป อะไรอย่างเงี้ย พี่เปิ้ลก็จะต้องแบบ อื้อฮือ
มีความแซวแซว
ตามคุณแบบภรรยากลับบ้านมีอัดคลิปด้วยนะมีเข้าไปคอมเมนต์เชิงหึงหวง
อ่า
หรือว่าการไปแสดงคอมเมนต์แบบประหนึ่งว่า อืม บอกให้โลกรู้ว่าผมเป็นเจ้าของคนนี้นะครับ
เออ
นี่ อย่างเช่นรูปนี้นะฮะ มีการเข้าไปคอมเมนต์นะฮะว่าประกาศผู้หญิงชุดขาวมีผัวแล้วนะฮะ นี่ทางแม่จูนช็อต
<laughs>
feel กลับเลยว่าโสด
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้
อืม
น่าจะพูดเล่นกัน ล้อ ล้อล้อกันเล่นอา
ใช่เขามีความหยอกหยอกบ้านนี้เขาจะหยอกหยอกอะไรแบบนี้แหละน่ารักน่ารักนะคะนอกจากนี้พี่เปิ้ลเองเขาก็ยังแบบเออสร้างรอยยิ้มขอเมาส์ขอเมาส์ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนน้องออก้ากันหน่อยตอนนี้น้องออก้าคือโตเป็นหนุ่มแล้วนะสิบสามแล้วนะแต่เขาก็มีแบบความสายธรรมะชอบไหว้พระทำบุญอยู่เป็นประจำเนื่องจากเวลาที่น้องเขาต้องแข่งเจ็ตสกีใช่ไหมแม่จูเนี่ยก็จะพาน้องออก้าไปไหว้พระสวดมนต์ทำสมาธิเพื่อสร้างกำลังใจให้น้องอยู่เสมอๆซึ่งการแข่งขันของออก้าเองบอกเลยนะว่าโอ้โหเก่ง
ครับ ครับ อา อา ก็อย่างที่รู้ว่าน้องเป็นแชมป์ไปแล้วนะฮะระดับแชมป์แล้วอะ
มากๆใช่แล้วนะเป็นแบบระดับโลกเลยทีเดียวและด้วยเหตุผลนี้แหละค่ะก็เลยทำให้ออก้าคิดว่าอะเวลาที่เขาเจอกับปัญหาอะไรอ่ะก็จะสามารถแก้ไขได้ด้วยการสวดมนต์นั่นเอง
เออ นะ
แล้วยังไงรู้ไหมปัญหาที่ว่านี้ล่าสุดออก้าเจอมากับตัวนอนในห้องนอนแล้วโดนยุงหลายตัว
ครับ ครับ
กัด
อา
เออ วันต่อมาก็เลยทำให้นอนไม่หลับ ทำยังไงรู้ไหม
ครับ
สวดมนต์ไล่ยุงกันเลยทีเดียว
สวดมนต์ ไล่ยุง
สวดมนต์ไล่ยุงค่ะแล้วปรากฏว่ายุงก็ไม่มากัดออก้าด้วย
เออครับ ก็คือได้ผลจริงๆครับ
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะเอ
อา แต่ว่าน้องออก้าเขาสวดมนต์อยู่ปกติอยู่แล้ว
อ ใช่
เวลาจะไปแข่งหรือว่ามีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าล่าสุดปัญหาก็คือเรื่องของการโดนยุงกัด
ยุงกัดใช่แล้ว
แล้วสวดมนต์ปุ๊บ ยุงไม่มากัดจริง
ยุงไม่มากัด
ๆ ก็เลยไปบอกคุณพ่อ
เล่าให้พ่อฟัง
เล่าให้พ่อฟัง
อ่า
คุณพ่อก็อึ้ง ๆ ไปเหมือนกันนะครับ พอเปิ้ลได้ยินแล้วก็รู้สึกแปลก ๆ ก็บอกว่า อุ๊ย ดีใจที่ลูกอะชอบสวดมนต์ไหว้พระนะแต่ว่าอืม
อืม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 
ไม่คิดว่าลูกเนี่ยจะเป็นถึงขั้นนี้ถึงขั้นสวดมนต์ไล่ยุงอะ
อ่า เอ
เออนะฮะ
อเอางี้เดี๋ยวไปฟังเสียงพ่อเปิ้ลเมาลูกชายกันหน่อยค่ะ
ออก้าเห็นแม่สวดมนต์บ่อยเห็นเห็นแม่ทำหนังสือสวดมนต์เห็นแม่ชอบทำบุญเห็นแม่แบบไปไหนก็ยกมือไหว้เจอพระเจอต้นไม้ เจอขอนไม้เจออะไรที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจอพญานาคเจออะไรไหว้สวดมนต์ตลอดแล้วก็ได้ประสบความสำเร็จมาตลอดมาวันหนึ่งออก้านอน ยุงมันมาตอมที่หูอะวีวีวี กลางดึกหลายคืนมากแล้วโดนยุงกัด ออก้าตื่นขึ้นมาไม่รู้จะทำยังไงท่องนะโมสามจบหลังจากนั้นนอนยุงไม่มากวนอีกเลย เรารู้สึกว่าโอ้โหมึงงมงายเหมือนแม่เลยว่า <laughs> รู้เลยว่าลูกมันได้ใครเนี่ยลูกใครเนี่ยเออเพราะว่า คือมาเหมือนแม่เลยเอะอะไรก็สวดมนต์ไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ยังคิดอยู่เนาะวันหนึ่งถ้ารถมันติดแล้วลูกยกมือขึ้นมาสวดมนต์ขอขอให้รถไม่ติดมันก็ อันนั้นก็ อันนั้นก็งมงายเกินไปละนะอันนั้นก็ไม่ใช่ละเออสวดมนต์ให้มีผู้หญิงมาชอบเยอะๆอะไรเงี้ยเอออันนั้นขมังเวทไปแล้วอันนั้นไม่ใช่อันนั้นเกินเราสอนให้เขาเชื่อในทางวิทยาศาสตร์อยู่แล้วแหละว่า ถ้าจะแข่งเจ็ตสกีถ้าจะประสบความสำเร็จถ้าจะชนะถ้าจะเป็นที่หนึ่งได้ไม่มีอะไรมากกว่าตัวเราเองมากกว่าการซ้อมมากกว่าการฝึกฝนมากกว่าการเรียนรู้เออส่วนการสวดมนต์การภาวนาก็เป็นอีก อีกอีกจิตหนึ่งที่มันจะเชื่อมความสำเร็จให้กับเราได้นอกเหนือจากการลงมือทำ
เนี่ย
นี่เป็นคุณพ่อก็ต้องมี เขาเรียกว่าตรงกลางให้ลูกเหมือนกันนะ
ใช่ๆๆ
คือแบบเวลาเห็นลูกคือทำอะไรแล้วบางทีมัน
อืม ๆ
มันอาจจะแบบอะ
ถ้าจะสุดโต่งเกินไปหรืออะไรอย่างเงี้ย
เป็นเรื่องที่แบบดีอะ
อือฮึ
เรื่อง เรื่องของการสวดมนต์ อย่างเงี้ย เชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่หลายคนก็อาจจะรู้สึกว่า
ค่ะ
อุ๊ย ไม่เห็นจำเป็นที่จะต้องไปบอกเขาเลยว่าตรงไหนมันถึงจะพอดี
อืม
แต่คุณพ่อเขาก็แบบว่า
อือฮึ
พี่เปิ้ลเขาก็มีจุดตรงกลางว่าเฮ้ย
ใช่แล้ว
ตรงนี้พอดีนะ ตรงนี้อาจจะมากเกินไปแล้วนะ เอาวิทยาศาสตร์เข้ามาหน่อยอา
อาแต่ใด ๆ เอย ความสวดมนต์เนี่ยมันก็จะมีความวิทยาศาสตร์อยู่ในนั้นด้วยนะ เป็นการแบบแผ่พลังงานดี
ครับ
ๆ ออกไป หรือไม่ก็เป็นการแบบว่าอยู่กับตัวเอง
สร้างสมาธิ
จริง ๆ แล้วยุงมันอาจจะยังอยู่แหละ แต่ว่าเวลาที่เราจิตอยู่กับตัวเองแล้วมันก็จะไม่ได้ไปที่ยุงไง
เออ ครับ
อา
อ๋อ อาจจะมีสมาธิกับตัวเองมากขึ้น
ใช่แล
อ้า
วอะ พูดถึงเรื่องของสมาธิ เรื่องของการเดินทางต่าง
ครับผม
ๆ นะ ก็ต้องนึกถึงแม่บุ๋มปนัดดากันหน่อยนี่ล่าสุดแม่บุ๋มไปล่าแสงเหนือที่สวีเดนจ้า
โอ้โฮ ยอมจริงๆ ในวัย ห้าสิบ กะรัตเกือบจะ ห้าสิบ กะรัตแล้วกันนะฮะโอ้โหซือเจ๊แบบแข็งแรงจริงๆนะฮะ
ค่ะ ใช่
ไปถึงสวีเดนเลยทริปนี้แม่บุ๋มบอกว่าไปกับเพื่อนสาวนะครับโชคดีว่าไปถึงแล้วเนี่ยไปเจอแสงเหนือตามใจหวังนะครับแต่ก็แอบแซวตัวเองว่าเอาร่างกายเหมือนเอาร่างกายตัวเองมาทรมานมันก็จริงนะเพราะว่าไปสวีเดนคือมันไม่ได้ง่ายนะคุณจะไปดู
เออ ใช่ไง การเดินทางไปล่าแสงเหนือมันไม่ง่ายไง
มันไม่ง่ายนะครับให้คุณมีเงินเยอะขนาดไหนก็แล้วแต่มันต้องใช้สังขารต้องใช้ร่างกายเยอะมากนะฮะ
เออ อืม
แม่บุ๋มเขาก็เปิดประสบการณ์การไปนอนโรงแรมน้ำแข็งนะฮะคืนละ ห้าหมื่น บาทในอุณหภูมิติดลบแล้วจะนอนก็ไม่ได้นอนง่ายๆนะฮะต้องนอนในถุงนะฮะนอนแค่เปิดแค่ดวงตานะฮะรวมทั้งมีโอกาสได้ขี่
โอ้โฮ ใช่แล้ว
snowmobile เข้าในป่า
ค่ะ อืม
ที่เห็นเนี่ยคุณผู้ชมเห็นทั้งหมดนั่นคือ
เป็นเตียงน้ำแข็งนะคะ
น้ำแข็งหมดเลยนะฮะ
แล้วข้างบนน่ะมันเป็นโดมนะ แล้วก็ทำมาจากน้ำแข็งหมดเลย
ก็สร้างจากน้ำแข็ง
คุณผู้ชมบ่อกเลยนะ
ใช
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์นะ ที่แม่บุ๋มเขาก็แบบถ่ายทอดให้เราได้ดูกันนะเออ
ครับ
ทรมานตนไหมล่ะคืนละ ห้าหมื่นนะจ๊ะ
ทรมาน คือละห้าหมื่น
เออ นี่เลยต้องถ้าเป็นฝนเองอะต้องแบบเออเนี่ยจิตต้องอยู่กับตัวเองเนี่ยที่เชื่อมโยงถึงความสมาธิตะกี้เนี่ยก็คือ
<laughs> ต้องมีสมาธิใช่ไหม
ตรงเนี้ยแหละค่ะเนี่ยแหละค่ะเนี่ยนะคะ
เออ
คือยังไงก็ตามแม่บุ๋มเขาเป็นแบบสายลุยๆอยู่แล้วนะคะ
ครับ
แน่นอนค่ะทางด้านคุณสามีคุณก๊อตอาทิตย์เองเขาก็เข้าใจนะ ไม่เคยห้ามเลย
อ่า
แล้วก็บอกว่าเนี่ยกลับมานะสามีบอกว่าจะซื้อรถให้ตนนี
นี่่
แม่บุ๋มก็บอกว่าอะไรรู้ป่ะก็นึกว่าแบบเออรถครอบครัวนะรถครอบครัวก็ใช้มานานแล้วแต่กลายเป็นรถคันนี้ค่ะ
ครับ นี่คือเอทีวีอ่า
รถเอที วี ไหนๆก็
ขับไปไหนอะ
คือก็ได้
จะขับไปซื้อกับข้าวเหรอ
ไหนๆแม่ก็เป็นสายลุยอยู่แล้วไง
หรือว่าขับ พาลูกไปไปเที่ยวเหรอก็ไม่ได้เปล่ามันก็ต้องขับได้แค่แถวบ้านหรือเปล่า
เผื่อวันหนึ่งเขาแบบไปท่องไปเที่ยวเข้าป่งเข้าป่ากัน
อ่า
เอ ที วีได้ใช้ประโยชน์แน่นอนเขามีท่งมีที่ทางอยู่ที่ทางใต้อย่างเงี้ยนะเออนะคะอ่ะ
อ่า ครับผม เออ นะฮะเออ
มาถึงเรื่องของอีกหนึ่งประเด็นข่าวปลอมที่แม่บุ๋มเจอเหมือนกันทีนี้มันมีเพจนะคะที่เป็นข่าวปลอมขึ้นมาว่าแม่เนี่ยประสบอุบัติเหตุตอนเดินทางไปสวีเดนด้วยทีนี้
ครับผม อ่าแล้วทำให้พ่อของแม่บุ๋มเนี่ยเข้าใจผิด่นะว่าแม่บุ๋มเนี่ยเกิดอุบัติเหตุแต่จริงๆมันเป็นข่าวที่เกิดขึ้นเมื่อสองปีที่แล้วที่แม่บุ๋มเกิดอุบัติเหตุที่สิงคโปร์
ใช ถูกต้อง ถูกต้อง
แม่บุ๋มบอกว่าพยายามบอกทางเพจไปแล้วให้เอาออกแจ้งก็แล้วทำอะไรก็แล้วก็ยังไม่เอาออก
อืม อืมเดี๋ยวไปฟังเสียงแม่บุ๋มกันจะจัดการถึงเรื่องนี้ยังไงค่ะ
ครับ
ความยากลำบากนอกเหนือจากนั้นก็คือการต้องนอนบนถุงนอน
อืม
นะคะในในถุงนอนในถุงนอนบนฟูกเท่านั้นเองทั้งห้องเนี่ยคือน้ำแข็งหมดเลยมันไม่ได้นอนเต็มที่เราก็แบบรู้สึกโอ๊ยมาทำไมอยากยังถามกับเพื่อนว่าจ่ายทำไมแล้วยังไม่พอคุณต้องเช็คเอาท์แปดโมงครึ่ง
เออเออ เออ อุ้ยไม่เช็คเอาท์เช้าจัง
เพราะตอนสิบโมงเขาจะเริ่มปล่อยคนมาดูห้องค่ะเขาได้รายได้จากการให้คนเปิดคนให้ข้างนอกดูห้องด้วยเราก็แบบอ้าวไม่บอกกันตั้งแต่แรกเออก็ไปขี่
อ๋อ โอ้โห
snowmobile
อ่า
เข้าไปในป่าสองชั่วโมงกว่า
เออ
คุณ
มีไกลไหมหรือขี่ไปเองแม่
มันมีไกด์มีไกด์พาไปแต่มันก็คือทั้งลื่นทั้งชันทั้งแคบทั้งป่าทั้งอะไร
อ๋อ เออเออ เออ
แล้วแบบอย่างนี้ทั้งคืนแล้วเนี่ยจะได้มือเป็นแผลมาถลอกปอกเปิกจนนึกในใจว่าทำงานในเมืองไทยยังเหนื่อยไม่พออีกเหรอแต่มีคนคนถามว่าทำไมแม่ไม่ใส่ชุดว่ายน้ำกลางหิมะแม่ตำมานานแล้วลูก
เออ มา อ๋อ
แม่เปิดมาก่อนชาวบ้านแล้วพอให้ชาวบ้านเขามีพื้นที่กันบ้างนี่
พอแล้วเนาะ เออ
ตอนไปสวีเดนล่าสุดเนี่ย
ก็โดน fake news
เราก็โดน fake news ค่ะว่าโดนรถชนและได้รับอุบัติเหตุที่ต่างประเทศจริงๆแล้วมันเป็นข่าวเก่าตั้งแต่ตอนที่ผมโดนรถชนที่สิงคโปร์เมื่อสองปีก่อนแล้วนะคะไม่ใช่แบบปัจจุบันแต่มันก็เอามาเล่นใหม่ในวันที่เราเดินทางไปต่างประเทศพอดีกระทบจิตใจคุณพ่อคุณแม่เรามากกว่า
เออ เออ อ๋อ อ่า อืม เอา engage อืมอืม
ใช่ไหมคะเพราะคนน่ะคุณคุณเจ็ดสิบกว่าแล้วอะท่านก็เจ็ดสิบกว่าแล้วอะแล้วเพื่อนก็ไลน์มาแล้วท่านก็ติดต่อเราไม่ได้อย่างเงี้ยสิบกว่าชั่วโมงอย่างเงี้ย
เออ อ่าอ่า ก็ยิ่งเป็นกังวล
ก็ยิ่งกังวลใหญ่เลยว่าเอ้าลูกเป็นอะไรหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้คือผมมาโฆษณาสินค้าครีมตัวหนึ่ง
อืมอืม อ่า อ่า
นะคะครีมก็คือ คือวันที่แถลงข่าวตัวครีมตัวนี้เนี่ยก็จะมีทั้งหน้าเราทั้งพูดว่าค่ะบุ๋มร่วมวิจัยเองนะคะแต่ใช้ว่าบุ๋มได้เลย
อ่า
ก็เอาภาพและเสียงบุ๋ม
ไปตัดต่อ
ไปตัดต่อกับสินค้าตัวอื่นจากประเทศแผ่นดินใหญ่
อืม อ่า
แล้วก็ล่าสุดเจอเด็กผู้หญิงมานั่งไลฟ์ขายสดแบบหลอกลวงมากเลยอ่ะ
อืม
แล้วก็บอกว่าเราใช้เองวิจัยเองอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบ
อ๋อ
เฮ้ยทำขนาดนี้เลยเหรอแล้วรู้ไหมมันส่งคำขอโทษผ่าน เอ ไอ
เป็น
ขอโทษคู่บูปะนะดาโวผู้ดีอย่างเงี้ยซึ่งแบบ
เออ
หืมล่าสุดแม่แก้มบุ๋มซื้อค่ะ
แม่ เหรอ
ซื้อสินค้าตัวนี้เพราะเข้าใจว่าดิฉันขายมีผู้เสียหายแล้วไงก็นี่ไงแล้วคนคนใกล้ตัว
ถ้างั้น เออ
เคือง
โอ้ยยุคนี้อยู่ยากจริงมิจฉาชีพมาทุกรูปแบบ
เนี่ย อ๋อ เนี่ยวันนี้เราก็เลยต้องไปที่สกู๊ปนี้เลยรู้ทันมิตรคิดก่อนเชื่อพี่แป๋วพัทรวีมีเรื่องมาเตือนค่ะ
ครับผม ครับผม
ชื่อเสียงเงินทองใครๆก็อยากได้ ถึงเป็นที่มาให้เหล่ามิจฉาชีพได้เห็นช่องทางในการที่จะมาหลอกเรา บางครั้งก็เสียทั้งทรัพย์ บางทีถึงขั้นเสียเนื้อเสียตัวเลยก็มีนะคะ ก็เพราะวงการบันเทิงถือเป็นประตูสู่ความสำเร็จ การมีชื่อเสียงและรายได้เป็นกอบเป็นกำ ก็ทำให้คนหนุ่มสาวจำนวนมาก ต่างพยายามหาช่องทางที่จะได้เข้ามาทำงาน แก๊งมิจฉาชีพก็เลยสบโอกาสค่ะ เห็นช่องโหว่พยายามตีสนิทผู้เสียหายผ่านทางโซเชียลมีเดีย พูดคุยหว่านล้อมอ้างว่าสามารถแนะนำและพาผู้เสียหายเข้าวงการบันเทิงได้ แล้วก็ออกกลอุบายหลอกว่าจะให้ร่วมงานกับศิลปินชื่อดัง คำพูดคำจาหรือแม้กระทั่งโปรไฟล์งานที่ไปก๊อปเจ้าอื่นมา เนียนซะจนคนฟังหลงกล โอนเงินหลักแสนเป็นค่าคอร์สเรียนการแสดง มูลค่าความเสียหายรวมๆเหยียบสิบล้าน ทั้งเสียเงินทั้งผิดหวัง แถมยังชวดงานที่ฝันไว้อีกยิ่งถ้าอีกฝ่ายกล่อมขอดูสรีระให้ถ่ายรูป ถ่ายคลิปส่งแคสงาน ยิ่งต้องระวังนะ เพราะถ้าหากส่งภาพล่อแหลมไป อาจจะถูกนำไปใช้ในทางไม่ดี แพร่ว่อนเน็ต หรือขายในกลุ่มลับเฉพาะ สิบแปด บวกก็ได้ ลำดับแรกเลย ต้องมีสติและพยายามหาข้อมูลโดยรอบว่า โมเดลลิ่งเหล่านั้นมีการจดทะเบียนถูกต้องหรือไม่ หรือบัญชีรับโอน เป็นบัญชีบริษัทหรือบุคคล ถ้าเป็นอย่างหลัง เอ๊ะ ไว้ก่อนเลย แล้วให้หยุดการติดต่อกับบุคคลนั้นทันที อันดับสอง ถ้ามีการแอบอ้างชื่อบริษัทอย่างเช่น บอกว่าจะพาไปแคสงานที่ค่ายดัง โทรเช็คค่ายนั้นเลยค่ะ ว่ามีประกาศรับสมัครนักแสดงหรือเปล่า เอาให้ชัวร์ หรือตรวจสอบข้อมูลบนเว็บไซต์ทางการของค่ายก็ได้ อันดับสาม อันนี้สำคัญเลยนะ ห้ามให้ข้อมูลส่วนตัวและข้อมูลทางการเงิน ถึงโมนั้นๆจะอ้างว่าเอาไว้ใช้รับเงินไง ก็ให้ชะลอไปก่อน จนกว่าจะได้งานได้เงินจากจ็อบนั้นจริงๆ และสุดท้ายหากหลวมตัวตกเป็นเหยื่อไปแล้ว ให้แจ้งความหรือแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง หรือสายด่วน หนึ่งสี่สี่หนึ่ง สายด่วนภัยออนไลน์ ไม่ต้องอาย คนที่สมควรอายก็คือพวกมิจฉาชีพโน่น และที่สำคัญข้อมูลของคุณอาจจะช่วยยับยั้งการหลอกลวงของมิจฉาชีพได้ หรืออาจจะเป็นการแจ้งเบาะแสเพื่อนำไปสู่การจับกุมก็เป็นได้
ตั้งสติก่อนแล้วตรวจสอบก่อน ถ้าตกเป็นเหยื่อผมบอกให้รีบให้รีบเลยนะฮะรีบเข้ามาแจ้งให้เร็วที่สุด ขอให้เราเรียบเรียงข้อเท็จจริง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในระหว่างเรียบเรียงข้อเท็จจริงเนี่ยเรารวบรวมพยานหลักฐานกันด้วยนะครับไม่ว่าการคุยแชทการคุยแชทการสนทนาต่างๆไม่เกิดขึ้นแล้วก็รวมถึงแชทการโอนเงินเมื่อพร้อมแล้วรีบเข้ามาแจ้งความเพราะว่าถ้าข้อเท็จจริงเราเรียงตามลำดับเหตุการณ์รวมถึงพยานหลักฐานที่เราเอามาแล้วเนี่ยการสอบสวนก็จะเร็วขึ้นถ้าเป็นถูกฉ้อโกงทางออนไลน์ก่อนนะฮะสามารถโทรสายด่วนได้เลยฮะผมแนะนำโทรสายด่วนก่อนเลยหนึ่งสี่สี่หนึ่ง
ใครที่อยากจะก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงเนี่ยจะต้องคิดไว้เสมอนะคะว่าไม่มีอะไรได้มาโดยง่าย เราต้องมีสติแล้วก็อยู่ในโลกของความเป็นจริง อย่าไปหลงเชื่อใครง่ายๆ ไม่งั้นจะเจอฝันร้ายไม่รู้ตัวนะ รู้ทันมิตรคิดก่อนเชื่อ อย่าหลงเป็นเหยื่อ เพื่อความปลอดภัยของเราเองค่ะ
สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม
นี่
หมดเวลาแล้วค่ะวันนี้จะลากันด้วยแบรนด์ดังจากฝรั่งเศสนะคะ
ครับผม
Enfants Riches de Trime นะคะ ที่เป็นการเผยคอลเลกชันสุดแบบเรียกว่าเป็นล่าสุดนะที่ Paris Fashion Week นะคะ
นะฮะใน Paris Fashion Week นะครับผมอ่า
แล้วเดี๋ยวคืนนี้เจอกันอีกครั้งกับ ไนน์เอ็นเตอร์เทน Night Live สองทุ่มครึ่งค่ะ
ครับผม
ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ